สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาไปดูร้านขายยานะคะ ซึ่งเป็นร้านขายยาสมุนไพร มีหลากหลายยี่ห้อด้วยกัน มีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่ง สามารถรับไปขายได้นะคะ มีผู้คนเดินสัญจรไปมาบริเวณฟุตบาทนอกเหนือจากยาสมุนไพรแล้วก็จะมีพระเครื่อง มีอาหารตั้งขายบริเวณริมฟุตบาทนะคะ ซึ่งมีผู้คนสัญจรไปมาไม่ขาดสายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ พิกัดก็คืออยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเอง ใครสนใจหรือใครผ่านไปแถวนั้นสามารถอุดหนุนได้นะคะ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศนะคะ อีกบรรยากาศหนึ่ง ขอบคุณที่มาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ